สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับกับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
อุ้ยเว้าสู่ฟังหนะครับแม่หน่อยเป็นแนวไหนก่อครับ
โอ้ยไปลงไปเล่นน้ำ
ลงไปเล่นน้ำ
ลงไปเล่นน้ำผู้เดียว
ครับ
ความฝันน่ะลงไปเล่นน้ำผู้เดียว
ครับ
เล่นกลางเว็นพอเล่นกลางเว็นจ้ะ
ครับไปเล่นกลางเว้นเลย
เล่นกลางเว็นเด้อ
ครับ
มันอีหยังมันคือมากวนกูตั้งแต่อันตอนนั้นแต่กูกำลังเล่นน้ำเล่นไปเล่นมาหัวเพิ่นผู้บูมันอยู่กกไม้พุ่น
ครับ หัวโผล่ลงมาเลย
แม่น
ครับ
อยู่ในใต้น้ำมันหยังมันคันยอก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 บ่จักเทื่อบาดมึงเอายอกยอกยอกจักเทื่อ
ครับผม
ไปเบิ่งแล้วหัวคนผู้โบขึ้นมา
ครับ
แล่นขึ้นทางจักน้ำก็บ่ทันบัดนี้
อิหยังล่ะครับ
พญานาคเก่าแปดหัว
พญานาคแปดหัว
แม่น
ห้วย
มึงตายมึงสิเฮ็ดจั่งใดมึงสิเอาตายคาที่กับน้ำนี่บ่ว่าซั่น
อืมสิเกี่ยวค่าน้ำเลยบ่
มึงสิเกี่ยวคาน้ำนี่บ่ พอละจบเจือเขามาซอยบัดนี้คนจั่งใดมาซอยบัด
ครับ
เขามาอยู่ทุ่งโดยตรงขึ้นมาผู้ชายผู้หนึ่งเขามาซอย เขาบอกขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่พญานาคสิกัดเจ้าเด้ว่าซั่นเขาว่า
ครับ
ขึ้นมาเท่าใดก็บ่ขึ้นบ่ขึ้นนะก็น่าไปอยู่จั่งซั้นไปจั่งใดก็บ่ไปจักเทื่อ
อืม ลอยขึ้นจั่งใดก็บ่ถึงฝั่งจักเทื่อ
แล้วมันคือบ่ฟังจักเทื่อมันคือไกลตั้งแต่พุ่นแล้ว ตั้งแต่นี้ไปฮอดพุ่นบ้านหลังแดงๆพุ่น
อืมไกลนั่นแหล้วข้างหลังแดงๆอัน
ผู้ชายผู้หนึ่งมา ผู้ชายใครจะเข้ามาซอย ขึ้นเถอะแม่ขึ้นเถอะแม่ก็บ่ขึ้นพญานาคสิกัดเจ้าเด้ว่าซั่น
ครับ
จั่งใดแล้วเขาได้ขอนจั่งใดแล้วก็ได้กันทุนบ่ นิกหวนคือไปไว้บ่โทว่าซั่น
พญานาคนั่น
พญานาค
โอ้ยปกติเขาเห็นแต่พญานาคห้าหัวเก้าหัวนี่มาแปดหัวเนาะ
แม่น มาแปดหัว
อ้าวครับ FC ลองเบิ่ง
มาแปดหัว
นี่ล่ะ
ใครเนี่ยจะเข้ามาซอยมันตายคาอยู่กับน้ำได้โลด
เลขตัวใดล่ะแม่หน่อยเพิ่นบอกเลขอยู่บ่ปู่พญานาคนั่นไหมครับ
เอากับพญานาคโดดในแปดหัว
ตัวใดล่ะครับแนวนี้
พญานาคก็แปดหัว
ครับ พญานาคพญานาคจักตัว
แปดหัวกันยังวะตัวเดียวเนี่ยออกแปดหัว
แปดหัวห่วย
แม่น
วนแปดเก้าบ่ล่ะ
บ่จักแล้ว
เนาะครับ FC
พญานาคน้ำเก่าเนาะ
พญานาคก็นำเก้า
แปดหัว
พญานาคตัวเดียวแล้วก็แปดหัว
ครับ
แม่นพญานาคแปดหัว
ครับ
พญานาคตัวเดียวนี่ล่ะออกแปดหัว
อืม คันถามแม่หน่อยแปลเป็นตัวเลขสิแปลแนวใดครับ
ผู้ขวามักไงสิมักอัน6776ไปพุ่นเนี่ย
6776
แม่น
เอามาแต่ไสล่ะครับ
นี่แหละเขาออกแปลนำพญานาคนี่โลด
ไปเอานำเพิ่นนี่
แม่น
แหน่เพิ่นบอกซั่นบ่ครับ
เพิ่นบอกเบิ่งเกิ่งเลย
เพิ่นบอกจั่งใดครับ
ความฝันนั่นว่าอันคันแม่นเจ้าสิอยากได้นั่นความฝันหูเฮาแว่วๆนั่นนอนตื่นขึ้น เจ้าซื้อเอาเด้อ6776
6776
แม่นคันเจ้าอยากได้เงินว่าซั่น
สลับกันนำเนาะ ครับผมโอ้โอ้
เขาแว่วๆหูเขาแว่วๆเลยสะเลิดขึ้นบาดเอ้า
ครับ
ความฝันตัวนี้เขามาบอกเลขกูตัวนี้ว่า
ครับ
ซื้อเอาโลด76 67แล้วว่ะ
ครับผม
เขาบอก
พญานาคบอกหรือว่า
คนบอกกับหูแล้วโลด
หลังจากลง
อ๋อ
นอกจากพญานาคจบแล้วเป็นคน
พญานาคเพิ่นบอก
ค่ะ
อืม
พญานาคไว้วิทย์เดี๋ยวคนจึงมาบอกเฮา
โอ้พญานาคไปวิทย์แล้วครับผม
พญานาคไว้วิทย์เขาจึงมาผู้นี้ล่ะผู้มาซอยเฮานี่มาบอกเฮา
โอ้ครับๆๆๆ
ผู้บอกเฮานี่
อาจสิเป็น
เจ้าคันแม่นเจ้าสิไปมีโชคมีชัยนั่นซื้อโลก6776ว่าซั่น
คน ครับ
เขาว่า
อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะ
อืมๆๆๆ
หึ
อ้าวอาจสิเป็นเพิ่นนั่นล่ะแปลงร่างมา
สิแม่นบ่จัก
ค่ะ
ครับ มีหยังอีกครับแม่น้อยบัด
เบิดแล้วเท่านี้ล่ะว่า
ส่ำนี้โอ
ส่ำนี้ล่ะเบิด
้ย คันถ้ามันแปลเอาก็8หัวก็89น้ำก็1 189 เนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่น้อยขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่หัน่อย
บ
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับผมเดี๋ยวสิ
ค่ะ
ค่ะ
จดตัวเลขของแม่น้อยไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่น้อยครับท่านผู้ชมเลข2ตัวครับ ฝันเห็นพญานาค8หัวครับ FC เนาะโอ้เราก็คักแฮงครับ8หัวนี่น้อยนะครับคนที่ฝันเห็นน้อยคนครับที่ฝันเห็นพญานาค8หัว มีแต่เก้าหัวห้าหัวไปซั่นครับ ที่สำคัญนี่มีเลขมาฝาก FC อีกครับท่านผู้ชมเนาะ6776 6776ว่าซั่นครับ FC เนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16นี่ครับ แล้วก็คันถ่ายมันตีเอากับความฝันครับท่านผู้ชมน้ำนี่ก็น้ำหนึ่งครับ FC แล้วก็8หัวกับ8พญานาคก็9ครับก็ใส่189 189ก็ตัดเลนครับ FC เนาะ อายุแม่หน่อยนี่51ปีครับ FC ฝันว่าปิงกัดขานี่ครับ FC เนาะหยดเป็นตัวเลขครับ เลือดมันหยดเป็นตัวเลขครับวันอาทิตย์ก่อนนี่ครับ FC เนาะ478 478ครับ คันถามันตีเอากับปิงกับปิง3โตวครับปิงกับ8ครับ3883ครับ FC นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวเลขบัวหลายหางครับแต่ที่สำคัญแม่หน่อยนี่แล้วก็ ถือมาแล้ว2งวดซ้อนครับ FC ก็ลองเบิ่งกับเพิ่นครับบัดหามีโชคต่อเนื่องเนาะครับ FC งวดวันที่16มีนาคมพศ2567นี่ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ